ได้รับกล่องไปรษณีย์ จากบริษัทขนส่งมานะครับ วันนี้ สั่งซื้อ เชื้อเห็ดสิบก้อนครับ ทางผู้จัดจำหน่ายบอกว่ามี ปุ๋ยอินทรีย์แถมด้วย เป็นเชื้อเห็ดมิลกี้ครับ เห็ดมิลกี้ สั่งมาสามวัน วันนี้เป็นวันที่สามได้รับพอดีครับ นี่คือก้อนเชื้อเห็ดมิลกี้ครับ ที่สั่งซื้อ สั่งซื้อสิบก้อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างล่างสามข้างบนสองเป็นห้า ข้างล่างสามข้างบนสองเป็นห้าเป็นสิบครับ แถมอะไรบ้าง แถมปุ๋ยด้วยครับ น่าจะเป็นขี้วัวแห้งครับเนี่ย น่าจะเป็นขี้วัวแห้ง แถมปุ๋ยให้แล้ว อ่า นี่จะเป็นขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว ขี้วัวแห้งสองถุง ขี้วัวแห้งสองถุง ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวสองถุง แล้วก็คู่มือการ เพาะเห็ดครับ คู่มือการเพาะเห็ดมิลกี้ครับ เห็ดมิลกี้ นี่ครับ วิธีเพาะและอุปกรณ์เพาะเห็ดมิลกี้ อุปกรณ์เพาะเห็ด หนึ่งกะละมังกล่องโฟมหรือภาชนะ ที่ไม่มีรู สองแกลบดิบ หนึ่งส่วน แกลบดำสองส่วน ขุยมะพร้าวสองส่วน มูลไส้เดือนฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด นมเปรี้ยวหรือนมจืด กรณีไม่มี ข้อสองก็คือไม่มีแกลบ ดิบ ไม่มีแกลบดำ ไม่มีขุยมะพร้าว ก็ใช้ ดินปลูกต้นไม้ได้อ่าก็แล้วก็กรณีไม่มีข้อสามก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็คือไม่ต้องใช้ฮอร์โมนหรือมูลไส้เดือนก็ได้ครับ นี่คือคู่มือที่ให้มานะครับ วิธีเพาะก็คือนำก้อนเชื้อแกะถุงพลาสติกออกให้หมด ระมัดระวังก็คือ ไม่ให้ก้อนแตก ถ้าแตก ก็ อ่ะก็ไม่เป็นไรอ่ะระวังก้อนแตก ทำ ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วก็วางก้อนเชื้อลงภาชนะเตรียมไว้ แนะนำให้วางภาชนะ ละสองก้อนขึ้นไปอ๋อก็คือ ใส่ภาชนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นก็ใส่สองก้อนขึ้นไป นำแกลบเตรียมไว้ผสมให้เข้ากัน โดยใช้น้ำผสมฮอร์โมนหรือถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่า ใส่ผสม พอเป็นชิ้นๆอย่าเละนะครับ แล้วก็สี่ก็คือเมื่อผสมแกลบเข้าดีแล้ว ให้นำมาโรยทับก้อนที่เราวางไว้ในภาชนะ ก็คือ โรยทั่วๆประมาณ ปิดก้อนมิดพอดีก็คือให้ท่วมๆก้อนเชื้อที่เราวาง ให้พอดีนะครับหาพลาสติกหรือถุงมาครอบหรือปิดไว้และวางไว้ในที่ร่มอย่าให้ โดนแดดโดยตรงนะครับอย่าให้แดดส่อง แล้วก็ อีกสิบวันค่อยเปิดดูนะครับ เมื่อครบสิบวันเปิดดูถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ให้ติดต่อกลับไปที่ผู้จัดจำหน่ายนะครับ ถ้าครบสิบวันแล้ว เกิดใยขาวๆคล้ายสำลี ให้นำมูลมูลไส้เดือนหรือวัสดุที่เราโรยปิดก้อน มาโรยทับ บางๆนะครับให้เกิดบางๆแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิม แปดก็คือ หลังจากนั้น เจ็ดถึงสิบ วัน เปิดดูอีกรอบนะครับเปิดดูอีกรอบ เจ็ดถึงสิบ วันเปิดดูอีกรอบ ว่ามีใยขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีให้โรยมูลไส้เดือนหรือดิน เพาะปลูกทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้อากาศ เอ่อเพื่อให้อากาศแต่อย่า ให้โดนลมนะครับเขาพิมพ์มาผิดแต่อย่างให้โดนลมนะแต่อย่าให้โดนลมโดนแดดโดนแดด คือ อย่าให้โดนลมโดนแดดเท่านั้นเองนะครับ พอเกิดตุ่มเก้าครับพอเกิดตุ่มดอกให้นับไปอีก เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วเก็บดอกทำอาหารได้เลย ต้มยำผัดย่างอร่อยนะครับ เมื่อเก็บดอกไปแล้วให้นำมูลไส้เดือนหรือดินที่ ใส่เพาะมาโรยทับให้ น้ำแบบละอองพอชื้นๆนะครับเพื่อเปิด แล้วปิดคลุมนะแล้วปิดคลุมในวัสดุปลูก นะครับ เคล็ดลับใช้นมเปรี้ยวผสมดินหรือแกลบเพื่อ เป็นอาหารเร่งให้ดอกโตขึ้นนมเปรี้ยวนะครับหรือสามารถ หยอดรอบๆที่เป็นฝ้าและโคนดอกได้นะครับ แต่อย่าให้โดนดอก เพราะจะเกิดราเขียวระวังอย่าให้ โดนน้ำโดนลมโดนแดด วิธีปลูกง่ายๆที่สุด เปิดถุงออกแกะ เอาสำลีออก เอาแกลบหรือขุยมะพร้าวผสม น้ำหรือนม ให้พอมันหมาดใส่ถุง ก้อนเชื้อบางๆรอเกิดฝ้าแล้ว เครสซิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้น ต่อมดอกขึ้นแล้วก็ รอเก็บเกี่ยว แต่วิธีนี้จะออกดอกแค่ครั้งเดียววิธีนี้ออกดอกเพราะอาหารหมด หรือให้เอาลงดิน จะออกมาอีกครั้งอ๋อประมาณนี้แหละครับ <coughs> ตามตัวอย่างนะครับที่เขาให้มา ก็อ่านคร่าวๆอาจจะงงบ้างเดี๋ยวลองทำดูนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะลองทำดู คอยติดตามก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะได้ผลตามที่ วิธีคู่มือที่เขาส่งมาให้จะได้ผล ตามที่เขาแนะนำไหม คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ